สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube นี่คือวิวฟานซีปานนะครับ ปกติก็สวยอยู่แล้วนี่ตอนสายเนี่ย แต่นี่ครับ ผมนึกถึงเนปาลนะครับ เนปาลชัดๆเลยครับ วิวภูเขาหิมะแบบนี้ และนี่ใกล้มากด้วย ตรงนี้เนี่ยแสงจ้าอาจจะทำให้เห็น ความเป็นหิมะน้อยลงนะครับ นี่ครับ แต่ก็นี่ขาวๆนี่คือหิมะทั้งนั้นนะ แล้วตรงนี้ยิ่งปกคลุมหนากว่าตรงจุดอื่นนะฮะ วิวภูเขาหิมะ แต่สุดยอดก็ต้องตรงนี้ครับ งามสุดๆเลยครับเนี่ย ตรงนี้ เหลือเชื่อครับ เขาหิมะฟานซิปาน เช้านี้ สุดยอดมากครับ แดดนี่อุ่นเลยฮะ ชอบแดดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหาถ่ายจากมุมแถวนู้นบ้างครับ